พี่โอ๊ตคะเราควรรักษาระดับน้ำในร่องน้ำอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเกิดเรามีร่องน้ำสำหรับปาล์ม ระดับน้ำควรจะอยู่ที่50เซนติเมตร วัดจากผิวดินด้านบน ถ้าสามารถคุมได้ตลอดทั้งปี ก็ถือว่าจะเป็น ระดับที่เหมาะสมที่สุด
ถ้าเกิดว่ามีฝนตกหรือว่าแล้งอะค่ะแล้วมัน มีน้ำเกิน50เซนอย่างเงี้ยค่ะควรทำยังไงดีคะ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราจะทำแบบนี้ค่อนข้างยาก ทั้งฤดูฝน ก็จะน้ำท่วมฤดูแล้งก็จะน้ำต่ำกว่า50ถ้าในฤดูฝนหรือฤดูแล้งในการจัดการในเวลาที่เราใช้ก็คือว่าเราจะจัดการให้ได้ภายใน20วัน เพื่อให้กลับมาอยู่ที่ระดับ50เซนติเมตรให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือน้ำแล้งถ้าน้ำท่วมก็สูบน้ำออกให้ได้ที่50เซนถ้าน้ำแล้งก็สูบน้ำจากภายนอกเอามาเติมให้ได้50เซน ทำให้เสร็จกระบวนการภายใน20วัน